อย่างที่รู้ๆกันนะว่าอาตมาก็ทำเรื่องพระเรื่องเจ้าเนี่ย พระที่มันทำผิด ไม่ใช่ว่าตัวเองไม่ใช่ตัวเองดีนะย้ำเสมอ กูก็ชั่วเหมือนกันแหละปากกูนี่ชั่ว แต่ใจกูไม่รู้ว่าชั่วหรือเปล่า ให้โยมก็ดูเอาเองนะ มันก็มีข่าว หลายข่าวนะทั้งพระเอาขวานจามหัวกันเอาคัตเตอร์กรีดกัน พระตัดแขนโยม ไปอะไรไปหาจิโปมหาจิ้งหรีดอะไรอยู่แถวแถวกุฏิ มึงไม่รู้เลยเนี่ยเขตอภัยทานฟันแขนแม่งเลย ขาดไปเลยนั่นก็แล้วก็อะไรอีกเจ้าอาวาสเซ็กโฟนนะก็คือ พูดจาโน่นนี่นั่น เกี่ยวพาราสีกับสีกากับญาติโยมเนี่ยนะ แล้วก็ เกิดเป็นเรื่องเป็นราวกัน ก็ยอมรับว่าจริงเขาว่าอย่างเงี้ย ก็ไม่ยอมสึก บอกว่าพระธรรมวินัยนี่อาตมาจะมาพูดเรื่องพระธรรมวินัย พระธรรมวินัย ว่าพระธรรมวินัยมันไม่แมทช์กับโลกแห่งความเป็นจริงบางทีนะบางทีบางกรณีบางเหตุการณ์นะ จะมาเล่าให้ฟัง อันนี้เล่าให้ฟังแบบว่า อยากให้ปรับปรุงแก้ไขด้วยมันเป็นยังไง แล้วก็ไม่ยอมสึก เอาพระธรรมวินัยมาแย้ง บอกว่ามันไม่ใช่ปาราชิกสี่นะปาราชิกสี่ก็จะมีอะไร ไม่ขอพูดแล้วกันนะโยมถ้าว่าโยมถ้าว่าพระพูดให้พระฟังด้วยให้พระโยมฟังด้วยจริงๆก็ไม่สมควรที่จะเอามาพูดให้โยมฟังหรอก เพราะว่าเราจะไม่บอกพระธรรมวินัยต่อผู้ที่ไม่ใช่ภิกษุนะ อาตมาก็ไม่ได้บอกแค่ว่ามันไม่ใช่ปาราชิกสี่ก็คือแค่ปาราชิกสี่นี่ก็คือขาดจากการเป็นพระ แต่นี่เซ็กโฟนกับโยมเขาบอกว่า เขาไม่สึก เพราะว่ามันเป็นอาบัติแค่เล็กน้อย เดี๋ยวปลงอาบัติก็ ปลงอาบัตินะเคยทำไปแล้วเหมือนกันนะเคยทำวิดีโอเคยเทศนาธรรมเรื่องนี้ปลงอาบัติไม่ใช่การแก้บาป ปลงอาบัติคือการวิจารณ์ตัวเองต่อหน้าหมู่สงฆ์ว่าตัวเองจะไม่ทำอีกแล้ว แต่มึงคิดบอกว่าถ้าว่ามึงทำผิด มึงปลงอาบัติเอา อันนั้นก็แสดงว่ามึงไม่มีฮิริโอตปะ ท่านไม่มีฮิริโอตปะ ไม่มีความเกรงกลัวต่อบาปอย่างนั้น พระไปทำผิดกูก็บอกว่าปลงอาบัติเอาสิ การปลงอาบัตินี้คือการที่ไปบอกกับหมู่สงฆ์บอกว่าเราจะไม่ทำอีกแล้วนะไม่ใช่ว่าไปปลงปุ๊บมึงจะหายบาปนะ คือการไปสารภาพผิดเข้าใจใหม่ด้วย ถ้าว่ามึงทำผิดแล้วไปปลงอาบัติทำผิดอันนี้เขาเรียกว่าสันดานหยาบแล้ว สันดานมันชั่วแล้วนะ บอกเสมอกูไม่ใช่พระดีเหมือนกันนะ แล้วก็อันเนี้ย ที่อาตมาบอกว่า พระธรรมวินัยกับโลกแห่งความเป็นจริงมันไม่แมทช์กัน ก็คือ พระกินเหล้า สมมติพระกินเหล้า แต่ทางโลกเขาติเตียนมันต้องควรสึกแล้วเป็นพระหาแล้วไปกินเหล้ากินอะไรเงี้ย เหมือนพระเซ็กทอยอย่างเงี้ย ไอ้คนพระเซ็กทอยเจ้าอาวาสวัดนั้นก็สึกไปแล้วนะเจ้าคณะจังหวัดลงสืบสวนเองก็สึกไปก็ต้องสึกละ เพราะว่ามันรับไม่ได้อาตมายังรับไม่ได้เลยไปเซ็กทอยกินเหล้าอะไรเงี้ย เอาแต่ตามพระธรรมวินัยมันเป็นอาบัติเล็กน้อยนะกินเหล้าหรือว่าจะ อะไรอย่างนั้นแบบนั้นอ่ะ ถ้าว่าทำน้ำอสุจิให้เคลื่อนก็เป็นแค่สังฆาทิเศษก็แค่เข้าปริวาสกรรมอะไรอย่างงี้นะ มันสามารถแก้ได้แก้ตัวได้แต่ถ้าปาราชิกสี่นี่คือขาดจากการเป็นพระ มันก็เอาข้อนี้มาแย้งมันไม่ใช่ปาราชิกสี่ประมาณเนี้ยแต่ชาวโลกก็ติเตียนแต่ไอ้ปาราชิกสี่งานเนี้ยมันแย้งมากพระที่บอกว่าเอากระเป๋ามาให้อาตมา ลงยันนะโยมนะถ้าอาตมาลงยันแล้วโยมจะค้าขายร่ำรวยอะไรอย่างเงี้ย และโยมชอบไปกราบไอ้พระผันเนี้ย ทั้งๆที่มันอวดอุตรินั่นขาดจากการเป็นพระเป็นสงฆ์ พออาบัติปาราชิกโยมเสือกศรัทธาพออาบัติน้อยๆโยมเสือกสิ้นศรัทธา โยมเสือกบอกว่ามันควรสึกแล้วเนี่ยไอ้นี่กินเหล้าเนี่ยควรสึกแล้วทั้งๆที่กินเหล้ามันเป็นแค่ ปาจิตตีหรือเป็นแค่อะไรอาบัติเล็กๆทุกกฎหรืออะไรไม่จำไม่ได้ว่ามันอะไรแต่มันเป็นอาบัติที่สามารถปลงได้ แต่มันดูแล้ว มันเป็นเรื่องร้ายแรงสำหรับทางโลกใช่ไหมเห็นไหมพระธรรมวินัยบางทีบางข้อมันก็ไม่แมทช์ พอพระที่ว่าบอกว่าตัวเอง อวดคุณพิเศษ บอกว่าตัวเองเสกเป่านู่นนี่ได้มันทำให้ของนั่นมันเกิดฤทธิ์เกิดเดชเอาของขลังอาตมาไปนี่โยมจะยิงฟันแทงไม่เข้าเนี่ยแค่นี้มึงก็ขาดจากการเป็นพระแล้วแต่โยมเสือกไปศรัทธาไปกราบไหว้พระพวกพันนี้ที่ทำเดรัจฉานวิชา และก็ปาราชิก ข้ออวดอุตริ แปลกไหม อาตมาก็เลยบอกว่าก็เลยสงสัยนะมันแย้งมัน เขาเรียกว่า มันอะไรอ่ะมันไม่แมทช์กันอ่ะ มันย้อนแย้งกันอ่ะบางทีโลกแห่งความเป็นจริงทางโลกกับพระธรรมวินัยจริงๆแต่ก่อนย้อนไป 2,000 กว่าปีซึ่งพระพุทธเจ้าท่านก็ เหตุมันเกิดและท่านก็ค่อยมาบัญญัตินะไม่ใช่ท่านบัญญัติมาทีเดียว เหตุเกิดและท่านบัญญัติเหตุเกิดและท่านบัญญัติมันก็เป็นไปตามอะไรอ่ะ บริบทเป็นไปตาม บริบทหรือ เหตุการณ์ณเวลานั้นๆมันเป็นไปอย่างนั้นแต่เรามา ใช้กับปัจจุบัน ในปาราชิกสี่เนี่ยบางทีทำปาราชิกสี่โยมเสือกไปศรัทธาพระที่ทำปาราชิก โยมเสือกมาเกลียดมาชังยะพระที่ทำ อาบัติเบา <laughs> แต่อาตมาก็อย่างนี้นะอาตมาก็เกลียดเหมือนกันนะ มันก็สมควรสึกไปเลยเหมือนกันแหละไอ้พวกนี้โลกวัชชะไอ้ที่ว่าจะกินเหล้าหรือว่าทำอะไรที่เสื่อมเสียเกี่ยวกับสีกาอะไรเงี้ยทั้งๆที่มันอาบัติน้อย <laughs> แต่อวดอุตริ หรือแม้แค่พระ ไปหยิบเอาเงินคนอื่นเนี่ยโดยที่ว่าไม่ เขาเจ้าของเขาไม่ให้นะ อย่าไปพูดถึงมาตกมาเสกอะไรเลยเอาแค่เอาบาทเดียวก็พอแล้วเอาง่ายๆไปหยิบเงินคนอื่นแค่บาทเดียวมัน ก็ขาดจากการเป็นพระแล้วนี่ เอาง่ายๆแต่เรื่องพวกนี้โยมฟังแล้วก็ ไม่เห็นไม่ไรเงินก็บาทสองบาทนั่นเห็นไหม แต่พอพระ กินเหล้ามึงต้องสึกมึงต้องสึก เห็นไหมมันแตกต่างกันนี่คืออยากมาเล่าให้ช่วยกันวิเคราะห์หน่อยพระเดชพระคุณเจ้าพระเถรานุเถระ ถ้าพวกท่านฟังพวกท่านตัดสินใจแทนผมหน่อยว่ามันยังไงดีกับพระธรรมวินัยเรา สังคายนาใหม่ <laughs> พูดเล่น ไม่ได้พูดเล่นพูดเล่นก็เหมือนมาพูดแบบหัวล่อหัวลายนะเนี่ย ที่พูดเร็วๆเนี่ยก็คือ เพิ่งมาจากบิณฑบาตเดี๋ยวจะไปฉันข้าว นะ เพิ่งกลับมาจากบิณฑบาตเดี๋ยวจะไปฉันข้าวก็เลยพยายามพูดเร็วๆให้มันจับใจความให้มันตรงประเด็นที่สุดนะช่วยกันกลั่นกรองบางทีเรื่องโลกวัชชะกับเรื่อง ปราชิก เนี่ยมันย้อนแย้งมันอะไรกัน หลายๆอย่างโยมว่าจริงไม่จริงและควรจะทำยังไงก็อาตมาก็ไม่รู้จะหาทางออกยังไง ก็มาเล่าให้โยมฟังบางที ว่าเล่าให้โยมทั้งโยมทั้งพระอะไรฟัง ถ้าใครติดตามอาตมาหรือว่าติดตามอาตมามาหรือว่าฟังเทศนาธรรมอะไรของอาตมาอาตมาไม่ได้พูดเพราะหรอกไม่ใช่พระที่ประจบประแจงญาติโยม อาตมาไม่เคยประจบประแจงใครไม่เคยประจบประแจงทั้งญาติทั้งโยมและพระท่านผู้ใหญ่ ไม่เคยประจบประแจงเลียขาเลียแข้ง เพราะอาตมา ไม่ได้สนใจใน ตำแหน่งหน้าที่ ยศถาบรรดาศักดิ์ในคณะสงฆ์อยู่แล้ว ไม่ได้สนใจ เราไปคนเดียวเหมือนนอแรดเด็ดเดี่ยว อิสระ อยากธุดงค์ไปไหนก็ไปนะ นะ เลยไม่เคยเลียแข้งเลียขาใครไม่เคยประจบประแจงใครทั้งพระทั้งโยมนั่นแหละ ก็บอกไว้ก่อนแล้วกันแล้วก็ไม่ได้พูดเพราะด้วย พูดแต่ความจริงไม่ได้พูดปากหวานก้นเปรี้ยวปากหวานก้นเปรี้ยวไม่เป็น นะแค่นั้นแหละ ความจริงพูดตรงๆไปมันก็เข้าใจกันแล้ว ไม่ว่าจะ คำนั้นมันจะเพราะหรือไม่เพราะแต่ถ้าว่ามันเป็นคำจริงมันก็คือความจริงถ้าว่าไอ้คำนั้นต่อให้มันจะเพราะแค่ไหนมันเป็นคำที่โกหกโยมจะเอาคำไหน ชอบคำโกหกหรือชอบความจริงล่ะ แค่นี้ก็คิดกันเอาเองสุสูสังนวเตปัญญังฟังให้ดีย่อมเกิดปัญญาขอเจริญพรทุกคนทุกท่าน